มึงไปโกรธใครเขามาอ่ะนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน ไหวไหมเนี่ยมึงนี่นั่งพักก่อนนี่มีผู้หญิงมาอีกสองคน มีผู้หญิงมาอีกสองคน
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
มึงจะมาไม่ไหวได้ไงมาถึงนี่แล้วเพื่อน
มึงไปก่อนเลยไป
งั้นกูไปเปิดทางก่อนแล้วกัน แม่นางจ๊ะ ชุดม่วง สวัสดีครับ ลักษณะ น่าจะอยากเต็มที่เลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อยากจะมีแฟนกับเขาใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะพี่หมุนตื่นเต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกชุดดำให้หน่อยดิ
อ่ะ หืม หืม
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย จะเรียกกูทำไมไปสิอ้วนอ่ะ หอมจังเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
นมกับพุงคุณอยู่ตรงไหนนะครับ
อันนี้นมอันนี้พุงค่ะ
อ๋อครับผม ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
หนูมีชื่อว่ามาเรียค่ะพี่มาเรียน้องมาเรียค่ะ
น้องมาเรีย
ใช่แต่ชื่อสั้นๆเลยชื่อน้องจิ๋มค่ะ จิ๋มเล็กๆตัวเล็กๆขา
จิ๋ม จิ๋มมีแฟนยังจ๊ะ
ยังไม่เคยตกถึงท้องเลย
กูจะเชื่อมึงดีไหมเนี่ย
เอา หนูพูดเรื่องจริงนะ
จิ๋ม
จ๋า
พี่ศักดิ์คนนี้
ชื่อน่ารัก
ชอบจิ๋มเหลือเกิน
พี่ก็พูดไป งั้นถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะ
ถ้าพี่รักจิ๋มเนี่ยพี่กอดจิ๋มได้ไหมจ๊ะ
เอาเป็นแฟนกันมันก็ต้องกอดกันได้ที่จิ๋ม
เออ
เหมือนโอบต้นไทรยังไงไม่รู้
คน
น่ารักดีจ้ะ
เพื่อความแน่ใจ ถ้าพี่รักจิ๋มเนี่ย
ครับ
พี่ จูบจิ๋มได้ไหมจ๊ะ
ไม่กล้าจูบจ้ะ
ทำไมอ่ะ
กลัวหน้าเขียวเหมือนมัน
เฮ้ย จุ๊บแก้มเนี่ย
อ๋อคนเรามันเป็นแฟนกันมันก็ต้องจูบกันได้ที่จิ๋ม จิ๋มจ๊ะ
จ๋า
เราร้องเพลงคู่กันได้ไหม
ได้สิ
ได้นะ
มาเลย
พร้อมนะจิ๋มนะ
พร้อม
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ไม่หนักอาบานพ่อมึงอะไร
จิบหาย มึงบ้าไงมาถึงเล่นพ่อกูอีเวน
เอ้า
มึงคนยังไงเนี่ยอีจิ๋ม
ทำไมอ่ะทำไม
กูเพิ่งจะรู้จักมึงที่มึงมาเล่นพ่ออะไรกูเนี่ย
ก็เรียกพ่อพ่อป๊อกไง
ไม่ต้องมาเรียก
อ่ะทำไมอ่ะ
กูยังไม่ได้ขอมึงแต่งงานมึงยังไม่ไปเมียกูเลย
เอ้ เดี๋ยวก็ต้องขออยู่แล้วไหมล่ะ
กูก็แค่ถามเฉยๆ
เอ้าแล้วทำไมอะ
ไปไปกูไม่ชอบคนแบบนี้เล่นพ่อเล่นแม่ไปไหนก็ไปจีบไป
อะไรพี่พูดแบบนี้ไม่ได้นะพี่จับจิ๋มแล้วนะ
กูยังไม่ได้จับจีบเลย
พี่จับพี่กอดแล้วเมื่อกี้เนี้ย
มันแค่จุ
เนี่ยใครๆเขาก็เห็นยังไงกอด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 อย่างเงี้ย
แต่กูไม่ชอบไอ้มึงมาเล่นพ่อเล่นแม่กู
ก็ไม่ได้เล่นเลยเรียกพ่อป๊อกจ๋าเฉยๆไม่ไปจะอยู่กับพี่นะไม่นะ
ไม่เกี่ยวกันกูไม่ชอบมึงแล้วกันมึงไปไหนก็ไปไปจีบ มึงจะเอาไงกับกู มึงเอาไหม
มาเลย
มาดิ
มา
มา
เนี่ย
โอ้โหจิ๋มจะโดนหน้าอยู่แล้ว
อะไรจะโดนหน้า
กระโปรงจิ๋มจะโดนหน้า
เห็นไหมเนี่ย เด่นโดนแล้วเนี่ยทำไมดาว
ยังไง
เจ๊
อะไร เป็นอะไร
จิ๋มรู้ตัวปะ
ทำไมจ๊ะ
จิ๋มเหม็นนะ
เฮ้ย
อะไรเหม็น อะไรเหม็น
อะไร
กระโปรงจิ๋มเหม็นน่ะ
ซักมาแล้ว
ฝนไม่ตกมันก็อาบสิ
ไม่ซักหรอก
อุ๊ย
ฝน
ห
ตก
น้าเหลืองแล้วไม่ไหวแล้ว
เป็นดีซ่าน
ให้จิ๋มพาไปหาหมอไหมจ๊ะ
ไม่ต้อง เป็นควายไป
เพื่อนพี่อ่ะ
ใคร
คุณน่ะ จับจิ๋มแล้วก็ไม่รับผิดชอบ
อะไรนะ
มาจับจิ๋ม
จับแล้วเขาเอาไปหรือเปล่า
เขาไม่ได้เอาไป
ก็ถือว่าเจ้ากัน
แบบนี้ก็ได้เหรอไม่พ่อมาขอเลย
ไปไปไป
เขาคืนที่เก่าแล้ว
ไปไป ไปเข้าไป
ปล่อยเขาไปเถอะ
ไปเพื่อนมึงถึงคิวมึงแล้วไป
ทะเลาะเขาทำไม
ไป
ก็พูดไม่ดีอ่ะ
นานๆจะมีเหยื่อ
กูยังไม่คืนตัวเลย
ก็ เขาเป็นไรวะน่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ไปดูเขาสิหน้าเขาเหลืองมากเลยนะแก
เฮ้ย พี่ เพื่อนพี่เป็นอะไรอ่ะ พี่ขา พี่เพื่อนพี่เป็นอะไรอ่ะให้หนูช่วยไหม พี่หนูช่วยนะ
เฮ้ย
พี่หนู
เฮ้ย
หาขาให้
พี่อะไรอ่ะเจ๊นะมันไม่ใช่ตูดโอเค
พี่ไหวไหมคะ พี่ไหวไหมพี่ไหวไหม
โอ้
พี่
คุณครับ
ยืนตรงๆยืนตรง
เหมือน
ยืนตรง
คนเลี้ยงปลาซ็อกเกอร์
ทำไมอ่ะ
ปลาอะไรพี่มีอะไร
มันมีอะไรดูดขาวไม่รู้
ปลาอะไรคะ ฮะ
หรือว่าปลาซ็อกเกอร์
มันมีอะไร อะไรกัดเหรอ
ปลาซ็อกเกอร์
พี่ใกล้ๆยืน
คุณครับคุณเอ้ย
ยืนดีๆยืนดีเฮ้ยอะไรคะพี่อะไรคะ
พูดทะลึงสุด
อะไรอ่ะ
ๆรับไม่ได้ คุณครับ
คะ
ผมชื่ออะไร
อ้าว พี่ทำไมพี่จำชื่อตัวเองไม่ได้เดี๋ยว
เพราะว่าผมเป็นคนต่างบ้านต่างเมือง
แป๊บนึงขออยู่ฝั่งนี้นะ
ผมเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองแล้วทีเนี้ยคุณน่ะ
นี่
มาทางนี้แล้ว
ทางนี้ค่ะ พี่เป็น
ผมเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองผมก็อยากจะ
พี่เหมือนไปโดนอะไรมาเลยอ่ะ
ครับผมหมดแรงครับ ตะคริวกินหน้าขา ครับผม เอาอย่างนี้นะ ผมน่ะชื่นชอบคุณตั้งแต่แรกเห็นละ ทีเนี้ยอยากจะจีบคุณ ในบทเพลงที่ผมต้องการอยากจะร้องเกี่ยวกับคุณได้ปะ
ได้ร้องมาเลยคราวหลังก็พูดมาเลยนะไม่ต้องเก็บเอาไว้ ร้องเพลงแล้วเหรอคะ
ขอนะ
ร้องมาเลยค่ะร้องมาเลย
อ่ะ โอ้ ที่รักเอ๋ย อยากบอกสามเชยว่าพี่ไม่เคย รักใคร มากนาย
พี่มีอะไรจะพูดกับหนูเหรอคะพี่สะกิดหนูทำไม
ให้จีบช่วยไหมจ๊ะ
ไม่ต้อง
มาช่วยเพื่อนกันเร็วไปไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวหรอกคนอย่างกู
พี่สะกิดหนูทำไมคะพี่
แค่ถีบกูยังปิวเลย
ขอบคุณแม่น้องเล็กนะครับ
นึกว่าสะกิดจะเรียกจะพูดอะไร
ดูเพื่อนหน่อยเร็ว ไปโดนอะไรมาเนี่ยเพื่อน
พี่เดี๋ยวเลือดตกหัวพี่
พี่นุชครับ
พี่ขาเดี๋ยวเลือดตกหัว ไป
ไปดู
ไปช่วยเขาไปช่วย
ไหวไหม
พี่หนูช่วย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 นะ